แล้วมันระยะทางก็ไกลด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อโอเค เกือบลงที่ลงทางแล้ว โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เอสเวไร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 เราไปเยโทดาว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 เปิดมาคุณลุงก็เอาเลยเหรอดีครับทุกคนผม Domerlost แล้วตอนนี้เราอยู่กับเกม Garbage Take Out Day ตัวเกมจะเล่าถึงตัวเราที่กำลังเอาขยะไปทิ้งแต่รู้สึกว่ามีใครบางคนมองเราอยู่ เรื่องย่อของเกมก็สั้นมากๆเลยครับ ตรงนี้มีโปรโมทเกมด้วยครับ คลิปหน้าผมจะเล่นเกมในนะงั้นก็เข้าเกมเลยดีกว่า Let's go เปิดมา จะต้องเอาถังขยะพวกนี้ไอถุงขยะพวกนี้ไปทิ้งในถังขยะโอเค ถุงขยะพวกนี้ก็คือพวกสามถุงนี้เหรอ แล้วผมต้องขนมันไปยังไงอะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่านี่ไง มันได้ทีละถุงเหรอวะ โอเคเลยเพื่อน เหมือนเป็นวันที่หิมะตกหนักเลยครับ อืม เดี๋ยวก่อนนะ ผมอย่าบอกนะว่าผมขนได้แค่ทีละถุงน่ะ ตอนแรกคิดว่าจะให้เราขนใส่รถสิ ถามจริงดิเพื่อน โอ้เมาเมาเมา แล้วถังขยะมันอยู่ไหน วิ่งได้ครับ เอ๊ะนั่นเหรอถังขยะหรือเปล่าไอ้เขียวๆนั่นโอเคไม่ใช่ตาผมไม่ดี แล้วทำไมเราต้องมาทิ้งตอนกลางคืนด้วยเนี่ย ไม่เข้าใจตัวเราเลยแฮะ เอาเฮ้ยทางตันเหรอ กระจกล่องหน เดี๋ยวนะแล้วผมต้องเอาถังขยะไปทิ้งตรงไหนเนี่ย ผมยังหาถังขยะไม่เจอเลยแล้วนี่มันอะไรนะ โอ้พระเจ้า น้ำมันแมวน้อยนี่หว่าแมวน้อยน่ารักอู้แมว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 ว้า What the heck เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ใครก็ได้บอกผมดิ ผู้เล่นเกมนี้กาวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยไอ้แมวโง่ เมื่อกี้แกโยนฉันออกไปข้างนอกเลยเหรอ ฮะ เฮ้ยฟาดทีไว้เนี่ยขอขอหยิบแก้ม เอาละ หยิบเยอะเดี๋ยวมันปาเราออกไปนอกโลกครับ โอเค เรามาหาถังขยะกันดีกว่า เออ ทางนั้น ผมว่าไม่น่ามีน่าจะทางนี้หรือเปล่าแต่ตรงลานกว้างผมยังไม่ได้สำรวจเลยนะ ยังสำรวจไม่หมดเลย ขึ้นได้ไหมถ้าขึ้นได้จะดีมากเลย เออผมคิดอะไรอยู่เนี่ย <laughs> เราก็ตัวเท่าควายแล้วยังเล่นอะไรแบบนี้อีก เฮ้ยไปได้โอ้ไปได้ไม่สุดโอ้จบแล้วคนเล่น ไอ้ผู้สร้าง เดฟทำเกมให้มันแบบมีลูกเล่นกว่านี้หน่อยไม่ได้เออทำไมลูกแมวนั้นมาแล้วน่ะ โอเคเรามาโฟกัสกับ เป้าหมายที่เราต้องไปหาถังขยะก่อนดีกว่า อ้าวนี่ก็ไปไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยถังขยะอยู่ไหนเนี่ยทุกคน หาไม่เจอจริงว่ะ แล้วเวลาวิ่งมันก็กล้องก็สายด้วย ใครรู้สึกเวียนหัวก็ดูจอเล็กไปนะทุกคนนะ เอ๊ะถังขยะไม่เจอจริงว่ะ หรือมันอยู่ใกล้นี้วะ แล้วผม มองไม่เห็นเองอ้าวไปไม่ได้ What เพื่อน ใบกูหน่อยได้ไหมว่าถังขยะมันอยู่ไหนอะ หรือเราต้องเข้าทางนี้หรือเปล่า เอาเข้าได้ มาถูกทางแล้วครับ โอเคแล้วที่นี่มัน ดูเปล่าเปลี่ยวกว่าที่คิดนะเนี่ย แล้วทำไมเขาทำที่ทิ้งขยะไกลยังเลยเพื่อน เฮ้ยอ๋อมีรถตกใจหมดเลยเว้ย สวัสดีครับพี่ ก็คงไม่หันกลับมายิงผมใช่ไหม ถ้าผมโดนรถชนมันจะเป็นไรไหมวะเอาเฮ้ย อะไรวะน่ะเมื่อกี้แสงวูบเมื่อกี้ โดนว้าไปแล้วเหรอ โอเคมีรถผ่านไหมนะ อยากทดลอง experiment ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถ้าผมเดินเข้าอุโมงค์ได้ไหม ลองเดินดูครับ แมปเขาทำมากว้าง เราก็สำรวจให้หมดเอาให้หมดครับ แล้วผมก็อยากลองโดนรถชนด้วย จะพาไปต่างโลกเอ้าไม่ได้ อดได้ไปต่างโลกแหละ มีรถมาอีกไหมเพื่อน ไม่มาจะไปแล้วนะ งั้นเราก็ไปดีกว่าเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย โอเคไฟ What Halloween เจอเด็ด Happy Halloween เจอเอ้ย เอ้ย เฮ้ย เออนี่มันเดือนอะไรวะเดือนมิถุนา เดือนมิถุนาประเทศไทยมีกิจกรรมอะไรวะไม่ดีประเพณีพูดผิดเข้าพรรษา เข้าพรรษามันเดือนที่แล้วนี่ แถวยุโรปน่าจะแบบ น่าจะฮาโลวีนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้ละแต่น่าไม่น่าใช่ช่วงฮาโลวีนนะ แล้วเรื่องย่อของเกมบอกว่ามีคน คนแปลกๆอยู่แถวนี้ แล้วไหนคนแปลกๆยังไม่เห็นเลย มีแค่บรรยากาศเดี๋ยวเพื่อน ลองส่อหาดูครับ ใครตาดีชี้บอกผมด้วยนะว่ามีอะไรแปลกๆหรือเปล่า เก็บไป โอ้ไม่เอานะเพื่อน นายเก็บทีละถุงเนี่ยนะ มีสองมือก็สองถุงไปเลยดิว่า ไปกลับไปกลับเนี่ยแล้วมันระยะทางก็ไกลด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อโอเค เกือบลงที่ลงทางแล้ว โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ยังไม่หายไปด้วยว่ะ บรยังอยู่ตรงนั้น ผมว่าเราลองไปอีกเส้นทางหนึ่งดีกว่านะ มันน่าจะไปได้หรือเปล่า มันไม่มีว่ะ โอ้ มันไม่มี เรามีทางเดียวที่ต้องไปผ่านทางนั้น เออ เราต้อง ทำใจดีสู้เสือไปครับ บรยังอยู่ เฮ้ย ไอ้หนุ่มลิก เห็นถุงขยะนี่ไหม อยากโดนคุมถังยังไงวะ คุมหัวดิ <laughs> ลิ้นพันหมดเลย แล้วมันหายไปได้ไงวะ มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ พยายามมองหลังไว้ครับ เราไม่ได้อยู่ในที่อับไง แต่ผ่านตรงช่องนั้นแม่งเสียวจริง โอเค ทิ้ง เฮ้ย โคตรเสียวตอนนี้มันมาอยู่ข้างหลังเราเลยอะ เดี๋ยวผมจะลองไปหาทางอ้อมฝั่งนั้นแล้วกัน เฮ้ย โอเค อ๋อ นั่นต้นไม้ ต้นไม้ เอาละครับ ความหลอน ที่มันเกิดจากตัวเองไม่ได้เกิดจากเกม เฮ้ย ทางนี้เราไปได้เหรอ อ้าว อื้อหือแม่งรู้ทัน บล็อกสักขนาดนั้น ตรงนี้อะ ผมก็พยายามหา Easter egg อยู่นะ เผื่อคนทำเกมเขาใส่ Easter egg อะไรเล่นๆไว้ งั้นเราก็กลับทางเดินกันดีกว่า ดูไม่มีอะไรละ เฮ้ย โอ้โห ผมเริ่มเข้าใจความรู้สึกในที่แคบละ ความรู้สึกมัน โอ้เชิดกูว่าแล้ว ไอ้ลุง เดี๋ยวกูตบหัวเหม่งๆนั่นเลย เฮ้ย ทำผมกลัวแทบตาย ว่าไง มีอะไรจะคุย คุณทำผมตกใจหมดเลยอ่ะ ขอโทษที ฉันไม่ตั้งใจทำให้นายตกใจนะ อ๋อ เป็นเพื่อนบ้านของเราครับ แล้วนายมาทำอะไรในเวลาดึกดื่นป่านนี้ล่ะ อ๋อ ก็วันนี้มันเป็นวันเก็บขยะไง โอ้ อย่างนี้นี่เอง แต่ก็ระวังตัวไว้ด้วยนะ มีแต่คนโง่ๆแหละที่เดินอยู่แถวนี้นะ เอ้า มึงด่ากูเนี่ย คนโง่หมายถึงคนแปลกๆเลย หรือมันด่าเราว่าโง่ เขาน่าจะสื่อว่าแถวนี้มีคนแปลกๆอยู่ครับ ให้เราระวังตัวไว้ กูว่ามึงนี่แหละคนแปลกคนแรกอะ ถุงใบสุดท้ายครับ ว้าว ตอนเก็บถุงขยะทีใดโคตรเสี่ยวเลย แล้วมันไปทางอื่นไม่ได้เนี่ยเพื่อน ไอ้บังเกอร์เมื่อกี้เรากระโดดข้ามก็น่าจะได้แล้วปะ มันน่าจะสูงเท่าเอว ผมรู้สึกว่าที่นี่มันมืด ขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมคิดเอง อ๊บ โอ้ มันเป็นความรู้สึกที่แบบอึดอัดมากเลยอะทุกคน ต้องมาลองเล่นนะแบบช่องมันแคบแค่นั้นอะ เราแบบเราหนีไม่ได้เลยอะเราโดนประกบสองทางอะ อ่ะทิ้งไป เสร็จงานแล้วครับ ไปดีกว่า ทางนั้นโอ้โหมันมีทางเข้าเดียว ช่องแคบๆก็พาเสียวได้ เออผมต้องไปจริงเหรอเนี่ย รู้ว่าจะโดนน่ะ แต่ก็กลัว เออ อ๋อเงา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  กูวิ่งละกูวิ่งละไอ้หนุ่ม โอ้ <laughs> เมื่อกี้แม่งหา เฮียแบบแม่งจุดโทษอยู่ตรงนี้อ่ะ ไปแล้วครับ เอ้ยมองซ้ายมองขวาก่อน ฮะ ผมจำได้ว่าผมทิ้งไปหมดแล้วนะ ถุงขยะแหละ Let me in ให้กูเข้าไป โอ้โห น้ำเฮบูบอยแตกขนาดนี้ น้ำหวานหรือประจำเดือนใครเนี่ย โอ้โหโคตรหลอน ทำไมเสียงเพลงมันหลอนวะ แค่ผมเอาถุงที่แบบมีผ้าอนามัยมาทิ้งมันหลอนขนาดนี้เลยเนี่ยอย่างน้อยก็ยังมีแมวอ้วนอยู่ตรงนั้นครับ ผมรีบไปดีกว่าเออ ไปไป let's go วู้ไม่ได้กินหรอกเว้ยช่องแคบมาตรกา เราอยู่ในที่โล่งครับ ถ้ามันไม่แบบอยู่ดีวาร์ปมาอยู่ข้างหลังอะนะ ผู้พัฒนาเชี่ยมากเลยทำอย่างนั้นอะ อ่ะถุงสุดท้าย เอออะไรวิ่งมา อะไรวะ what อ๋ออยู่นู่น เฮ้ย ชอตโตมาเต ชอตโตมาเต เอ้ยยังไม่เตกระไซ เอ่อมันอยู่รูไหนนะรูนั้นนี่ไงอ่ะฮะโอ้ shit ใครแม่งวิ่งมาโอ้พระเจ้า โอ้ fuck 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 อ้าว shit shit อย่า กูเหนื่อยแล้วกูแหกปากจนเหนื่อยแล้วตำรวจช่วยด้วยไอ้ลุง ผมคิดถึงลุง อ่า อ้าวรอดเหรอหลังจากที่คุณวิ่งเข้าไปในบ้านผู้ชายคนนี้ก็เริ่มเคาะประตูเมื่อคุณเข้ามาในอพาร์ตเมนต์คุณก็โทรหาตำรวจทันทีตำรวจได้ควบคุมตัวชายคนนั้นไว้และตอนนี้คุณปลอดภัยแล้ว แล้วก็จบ พร้อมกับแมวอ้วนไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าช่องแคบแค่นั้นมันจะพาผมเสียวได้ขนาดนี้คือมันจินตนาการไปเองว่ามันจะมีอะไรอยู่ตรงปลายทางช่องแคบอะเพราะมันเป็นมุมอับไงเราเห็นแค่ตรงข้างหน้าพอเราไปถึงโผล่ไปเราก็รู้เนี่ยตอนที่เราเดินผ่านออกไปนะว่ามันจะมีอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าหรือมีอะไรมาตุ๋ยข้างหลังเราหรือเปล่าโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยครับดีกว่าที่ผมคิดไว้อีก โดยเฉพาะไอ้แมวอ้วนตรงนั้น เฮ้ย โอเคก็จบไปแล้วนะกับเกม horror อีกหนึ่งเกมนะถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยล่ะ มีตรงไหนอยากบอกอยากแชร์หรือมีเกมมาแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละ แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ